นี่พี่เขาประดิษฐ์ขึ้นเองเลยนะ สุดยอดสุดยอดปกติเคยเห็นแต่ยออยู่กับที่นะครับ อ่ะมาดูกัน นี่ไง
ปลาตะเพียนหางแดงปลากระบอก
วัด เฮ้ยกับไซส์เรางามเลยเนี่ย
อืม
โอ้ นี่ไงทีมแห
ก็
แล้วก็เนี่ย
ใช้เล้าเสือ พิเศษ
อันนี้ไอตัวล่อเปล่า
ตัวลอกครับผม
เอาตัวล่อตัวล่อเออ ต้องใช้ตัวล่อแล้วพี่เนาะ
ใช้ตัวล่อนะถ้าไม่ล่อเนี่ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ล่อเนี่ยโอ้โห มันไม่ขึ้นหรอกมันไม่ขึ้นหรอกมันต้องล่อ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ใช่ปลานะคนนี่แหละขึ้นดี สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราพามาดูนี่พี่เขามายกยอ แบบเคลื่อนที่ครับผม นี่พี่เขาประดิษฐ์ขึ้นเองเลยนะ สุดยอดสุดยอด มาลุ้นไปด้วยกันครับผม ว่ามันจะหมานไหม ปกติเคยเห็นแต่ยออยู่กับที่นะครับ อ่ะมาดูกัน นี่ไง ช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับฝนตกช่วงนี้นะฝนตกน้ำขึ้น เห็นไหมพี่เขามาหว่านแหด้วยแถวนู้น นี่ อ๋อมันคลองบ่ <laughs> อ๋อว่านห้าวแต่มันคลองมันบ่ครับเออว่านห้าวแต่มันคลองอยู่ลงปลดแหแล้ว <laughs> สาวสาวสาว เป็นไง ตอนนี้รอบนี้เงียบอยู่ เกือบล้น <laughs> เกือบล้น เฮ้ยถึงอยู่ปลายังไงพี่ ปลายอนคือปลากระแยงบ่ บ่แมน คนละอย่างบ่ ปลายอนปลายอนพี่บอกว่าปลายอน นี่จะติดหินนะพี่น้องนี่ ลูกไปเอาแหซื้อได้ติดมานี่ <laughs> นี่เราลูกไปเอาแหได้บ่ได้ว่าทางนี้นี่ เป็นนี่ เก็บแหได้ใต้ซองพระองค์ด้วยนะ โอ้ มันล่มพี่น้องมันล่ม มันต้องมัดบ่ปะ บ่มัดแล้วมันหลุดบ่เออมัดหัวมัดท้ายบ่ครับ เพราะกันเดิงนะ เออมันเดิงนิดนึง มันเดิงพี่น้องมันเดิง เอาขึ้นผู้เดียว เจ๋งอ่ะ พอยนได้เว้ย นี่ดิโฟมใหญ่ไหมใส่ดีแท้นี่ มันมีขายอยู่แล้วมันบ่ ข้างล่างนี่บ่ได้มีไม้บ่มีหยังมันบ่ พื้นโฟมเพียวๆหนาๆอยู่นะ
เขาซื้อว่าหลายพันอยู่เด้
น่าจะแพงเหรอวะแผ่นใหญ่ขนาดนี้ เอออัดแน่นมาเลย
เขาซื้อ
โอ้เท่ไว้หน่องมันพายไปพุ่นล่ะ เท่ <laughs> ออกแบบเองนี่ครับสุดยอด อยู่ว่าได้พายกลับขึ้นมาขึ้นมังเก่าบ่ปะ กะย้ำขึ้นว่าขึ้นทั้งพี่บ่ เฮ้ยไปสอดทั้งพุ่น เอารถไปรับเล่นมาหาหมองสอดเล่นมา เออ ไปขึ้นสิไก่อยู่เด้ เออไปรัดเอารัดเอา <laughs> พาเบิ่งทีมงานแหพี่น้องมานี่ นี่ โอ้ยฟังหนึ่งโอ้พูด ต้องยางพุ่นอีกหนึ่ง ได้แล้วพี่น้องฟังกันได้แล้ว ติดแล้ว ได้ปลาอะไรพี่ ปลาฉลาด ใช่ไหมปลา
ปลาฉลาดปลาตะเพียนหางแดงปลากระบอก
เฮ้ยไซส์เรางามเลยเนี่ย โอ้นี่ทีมแห
ก็
แล้วก็เนี่ย
ใช้เล้าเสือ สูตรพิเศษ
อันนี้ไอตัวล่อ
ตัวลอกครับผม
เอาตัวล่อตัวล่อ โอเคไม่น่าปลาติดดี ต้องใช้ตัวล่อนะพี่นะ
ใช้ตัวล่อถ้าไม่ล่อเนี่ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ล่อเนี่ย มันไม่ขึ้นหรอกมันไม่ขึ้นมันต้องล่อกัน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลย
ไม่ใช่ปลานะคนนี่แหละขึ้นดี ที่เขาเรียกว่าอะไรรอบใช่ไหมพี่ อันนี้นะที่ใส่เนี่ย
นี่ไม่โง่แล้วฉลาด
ฉลาด
ฉลาดเลยได้เยอะเลยฉลาดเลย
ฉลาด ปลาฉลาด
โอ้โหนี่
นี่ซักเกอร์ก็มี
นี่ อีกแล้ว ในถังในถัง
ในถังไอ้ปลาอะไรนะตา
ปลาอะไรในถังเนี่ย
ปลากระสง
ปลากระสง นี่ตาลง
จะสูญพันธุ์อยู่แล้วกระสง
นี่ นี่คือรอบใช่ไหมตา
อืม
นี่รอบ อันนี้ของตาด้วยไหมเนี่ยอะไร
ใช่
นั่นคือเป็น
เอาไว้ขังปลา
ที่ขังปลาใช่ไหม
ที่ขังปลา
ได้แล้วขังไว้
แต่แล้วขังไว้ตอนนี้มันไม่มีอะไรหรอกมันมีอะไรจะขัง
นั่นไงตัวหนึ่งปลาอะไรน่ะ
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
เหรอ
ตายนี้เอาทิ้ง
เอาทิ้งไป ไม่มีอะไรจะขัง
ตาบอกว่าได้แล้วก็ขังไว้ตรงนี้ นี่ไง นี่ รอบของตา
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย
เงียบ ล้างแหใช่ไหมพี่เนี่ย เมื่อกี้ล้างแหใช่ไหม <laughs> ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ครับ ไปลงเบ็ดนะครับโอเค กลับแล้วพี่น้อง กลับแล้วกลับแล้วครับเพิ่งทำนี่เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ